วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้า
เอ้ยแม่กูให้ซื้อปลาจาระเม็ดนี่หว่า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnaBam นะคะ วันนี้วันที่ 30 มิถุนายน เรามี call กับเอิร์ทมิกซ์นะคะ แต่ว่า ตอนนี้เวลาบ่ายโมงเพื่อนพามาดูลิง ในลิง อันนี้ก็คือสภาพที่ยังไม่ได้แต่งหน้า ทาปากแล้วก็ ซิเวอร์ล้วนๆมากค่ะทุกคน เดี๋ยว อันนี้ก็คือ เอ๊ะ มันต่ำไปปะ อันนี้ก็คือ finish look ของเรานะคะเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ แล้วก็ เพื่อนนอนหมดแล้วข้างหลัง นี่แล้วก็เราเวลา 3 โมง test ระบบตอนนี้ 2 โมง 5 นาที 2 โมง 10 นาที แต่งหน้าเสร็จแล้ว เขาจะเริ่ม call กันตอน 4 โมงน่าจะดู โอเค เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เสียงดังไม่ได้
กูตื่นเต้นเหมือนมึงแหละ เพราะกูเข้าทีมไม่ได้อะ
ตอนนี้เวลา แบบว่า 2 โมง 55เราจะ test ระบบตอน 3 โมง ตื่นเต้น ตื่นเต้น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  โอเค ทำไงวะ อันนี้สวัสดีค่ะ เฮ้ย มันไม่ได้ยินเสียงอะ
สวัสดีจ้าหนู
สวัสดีค่ะ
หนูหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าหนูยังไม่ได้เปิดไมค์
เอาดีๆ
หนูหรือเปล่า
ค่ะ
เปล่า
อุ้ย
น้องชื่ออะไรนะฮะน้องชื่ออะไร
แบมค่ะ
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อแบม
ชอบทำท่า
อุ้ย
เฮ้ย ไม่ สองนิ้วสองนิ้ว ได้จ้า
ช่วยด่าน้องหน่อยได้ไหมน้องใช้เงินเยอะมากเลยช่วงนี้ บอกให้น้องใช้เงินเบาๆหน่อย
เป็นฮะ
อุ้ยดุก็ได้ดุดุ
ดุเหรอฮะ
เฮ้ย
มาทุกคนก็คือเราอะลืม ถ่ายคลิปปิดเว้ยเราก็เลยแบบอาบน้ำกำลังจะนอนแล้วแล้วเพิ่งนึกได้ ก็เลยมาถ่ายคลิปปิดให้ทุกคนดู แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแล้วนะ เรากลับมาบ้านหลังจากที่คอกับพี่เอิร์ธพี่มิกเสร็จ แล้วก็อ๋อนี่ วันนี้มีพัสดุมาส่ง เป็นอะไรนะ photocard เออสักอย่างแหละของพี่เอิร์ธพี่มิกที่ข้างหน้ามันเป็นลายเซ็นสดเว้ย แล้วแบบนี่มาดูอะลายเซ็นพี่มิกแม่งแบบมันแบบมีรอยเลอะๆอยู่อะเขาน่าจะแบบว่าหมึกยังไม่ทันแห้งแล้วแบบเก็บแหละ มันเป็นรอยอะ เห็นปะ เราจะ ควรแกะดูปะเพราะว่าเนี่ยยังไม่ได้แกะดูเลยเว้ยมาม่าเนี่ยเป็นคนแกะกล่องแล้วก็แกะดู แล้วซึ่งเนี่ยอยู่บางแสนไงก็แบบไม่ได้ดู อันนี้ก็คือเห็นเท่านี้เลยเท่าที่ทุกคนเห็นเพราะแบบโหแค่เห็นลายเซ็นฉันก็แบบ <sighs> ดีใจ เจ้าคนแกะปะคนแหละแกะเลย โอเคเราจะมาดูข้างในกันนะคะทุกคน อุ้ยมันก็เป็นพี่เอิร์ธเลยเหรอได้เหรอ เอาเราควรตั้งไว้งี้ไหม เห็นไหมเออได้แหละ นี่ทุกคนแล้วเปิดมาแล้วก็เจอพี่เอิร์ธอ่ะคืออะไรอ่ะน่ารักมาก อ่ะรูปต่อไปก็จะเป็นอ่ะ เอิร์ธกับพี่มิกเอ๊ะเหมือนเขาเคยแกะแล้วปะฉันเห็นแบบฉันแบบจำไม่ได้แหละฉันนี่ เฮ้ยเอาไงหน้าพี่เอิร์ธอะเฮ้ยเอาไง พี่มิกน่ารักมากฉันแบบ แกฉันเคยบอกกับแม่ฉันด้วยเว้ยว่าแบบถ้าฉันมีลูกอะฉันอยากได้ลูกหน้าตาแบบนี้อุ้ยแล้วคิ้วฉันหายไปไหนโอเค <laughs> ถ้าฉันมีลูกฉันอยากมีลูกหน้าตาแบบนี้แบบ น่ารักเนาะ แต่ว่าพี่มิกชอบหยิกหลังแม่ตา อุ้ยอะไรอ่ะซบเอียงหัวหน่อยหนึ่งแมทอะ ยังไง ดูทุกคนดูดิพี่เอิร์ธคือแบบยิ้มน่ารักมาก โลกเขาใส่อะไรขนาดนั้นน่ะหมดอย่างอ๋อหมดแล้ววันมาที่เกิดกันใหม่อ่ะเก็บใส่กล่องขึ้นหิ้งเลยบูชาก็อย่างที่ในคลิปบอกไปใช่ปะจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่แบบ call เสร็จแล้ว ก็คือความรู้สึกแรกเลยนะหลังจากที่ call เสร็จแล้วอะรู้สึกว่าแบบโล่งมากเขาว่าแบบเนี่ยไม่เคย call กับดาราศิลปินคนไหนเลยเว้ยเอิร์ธมิกคือแบบคู่แรกที่เนี่ยได้ call ด้วยแล้วก็แบบ นี่ก็ไม่เคยไงว่าแบบมันต้องทำยังไงบ้างแบบต้องมีอะไรต้องเตรียมอะไรไหมต้องแบบคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบโลกมากเหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปใช่ปะตอนคลิปเปิดอะเนี่ยใส่เป็นแบบว่าปัดไหลเว้ย ปัดไหลลายดอกเออแล้วพอถึงตอน call จริงๆอะเนี่ยเปลี่ยนไปใส่ hood เพราะเนี่ยรู้สึกว่าแบบ ใส่ปัดไหลแล้วเรารู้สึกแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะใส่ปัดไหลอะนี่รู้สึกว่าแบบใส่ hood มันเราสามารถแบบทำท่าอะไรได้เยอะกว่านี่ก็ไม่เข้าใจว่า แค่แบบ video call จะทำท่าอะไรวะเออแต่ก็แบบเปลี่ยนเป็นใส่ hood ให้แบบเออมันเป็นตัวของตัวเราเองแล้วก็มีสคริปต์ที่จะพูดก็คือ เนี่ยเขาบอกว่า2นาทีใช่ป่ะนี่ก็คิดแล้วแบบ2นาทีมันนานไปเปล่าวะมันแบบ จะพูดอะไรนะก็เพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้รู้จักมักจีอะไรใช่ป่ะแล้วแค่แบบเออชื่นชอบเขาก็ไม่รู้ว่าแบบจะพูดอะไรบ้างนี่ก็เลย อ่ะนั่งดูไปดู ใน YouTube ที่เขาแบบอู้แป๊บนึงนะพี่อัพ story <laughs> โอเคกลับมาแล้ว <laughs> ไปดู story เพจมา โอเคถึงไหนแล้ววะสคริปต์ปะใช่ปะเออนั่นแหละนี่ก็แบบไม่รู้ว่าจะพูดอะไรใช่ไหมใน2นาทีอะเพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันเยอะแบบมากนี่กลัวแบบพี่เขาพูดน้อยกันอะแล้วกลัวมันแบบ blank อะกลัวเสียเวลาก็เลยแบบนั่งคิดสคริปต์ไปดูใน YouTube ที่เขาแบบว่ามี call sign กับพวก NCT อะไรอย่างเงี้ยเออนี่ดูแล้วก็เออก็ได้ไอเดียมาอยู่ว่าเออทำยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็คือแบบ นี่ก็คือสคริปต์ของเรา มันอาจจะดูไม่เยอะแต่ว่าแกมันเกิน2นาทีแบบมากๆอะฉันก็เลยแบบตัดให้เหลือแค่ประมาณแบบ 3-4 อันก็พอ ซึ่ง 3-4 อันก็ยังเกิน2นาทีอยู่ดีฉันก็แบบ อ๋อแล้วก็มีช็อตนึงที่แบบชอบมากก็คือพี่เอิร์ธอะอยู่พี่เหมือนฉันกำลังคุยอะไรกับพี่มิกอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วอยู่ๆพี่เอิร์ธก็พูดเหมือนแบบว่า ชอบสีผมน้องมากแบบ
แต่พี่ชอบผมน้องนะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
สีผมสีนี้หนูจะทำสีนี้ตลอดชีวิตเลยค่ะหนูจะไม่เปลี่ยนสีผมหนูจะแบบข้างในเป็นแบบสีชมพูม่วงอย่างนี้ตลอดเวลา เวลาหนูแบบไปเจอพี่พี่ก็จะแบบอุ๊ยน้องคนนี้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็คืออะไรก็คือจำไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรหนูก็ชอบนะสีเนี้ยมันแบบว่าดี โอเคก็คือโดยสรุปแล้วอะพอคอเสร็จอะก็คือเหมือนตื่นเต้นก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนแบบโล่งใจแล้วก็ ตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนแบบพอมันโล่งมันก็แบบความตื่นเต้นตื้นตันใจมันมาอึดอัดอยู่ในใจอะฉันแบบคอเสร็จฉันก็ยังอยู่นิ่งไม่ได้อะแกฉันก็ต้องเดินแบบเดินอะไรก็ไม่รู้อะ get feel ป้าว่าคนแบบเพิ่งเคยได้ call ครั้งแรกแล้วแบบ you know แล้วเขาทักฉันว่าผมฉันจะสวยชอบผมฉันฉันก็แบบ <sighs> ก็ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าน่ารักนะพี่เอิร์ธกับพี่มิกอะนี่ไม่คิดว่าแบบพี่เอิร์ธกับพี่มิกจะคุยเก่งเว้ยคนที่คุยเก่งแบบมากๆเลยอะคือพี่มิก คุยเก่งแบบเก่งมากเพื่อนนี่ยังบอกเลยว่าแบบ พี่มิกคุยเก่งมากนี่ก็แบบจริงนะแต่พี่มิกก็คุยเก่งจริงๆพอไปถึงจริงๆแล้วอะก็คือแบบคุยเก่งมากนี่แบบโห ดีนะเพราะว่าเนี่ยเป็นคนคุยไม่เก่งเว้ยก็จะแบบ เครียดไงว่าแบบจะคุยอะไรให้มันแบบครบ2นาทีวะ นั่นแหละแต่แบบพอเจออย่างงี้ก็โอ้โล่งใจ อ๋อแล้วก็แกคุยฉันอะคิดไว้แล้วเว้ยว่าฉันอะจะขอหวยพี่เอิร์ธกับพี่มิกแต่ว่าฉันลืม ฉันมัวแต่แบบพูดแบบขอบคุณเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ลืมขอหวยก็ พรุ่งนี้วันที่1อะไม่ได้ซื้อหวยอีกอะยังไงก็ไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคนมีแค่นี้จริงๆหมดละคิ้วบางมาก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งตุ๊ดิ้งตุ๊ดิ้งให้ด้วยนะคะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเราอาจจะได้แบบคอลกับคนอื่นอีกก็จะมาทำคลิปอย่างนี้ให้ดูโอเค บ๊ายบาย